เป็นอีกหนึ่งนักธุรกิจชื่อดังที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในโลกของโซเชียลมีเดียนะคะสำหรับคู่รักนักธุรกิจอย่างคุณแม่ตั๊ก กรกนกแล้วก็ป๋าเบียร์นะคะผู้ที่ชื่นชอบช่วยเหลือคนที่ลำบากอยู่เป็นเสมอ และยังเป็น CEO ของ Lady Thai Club ที่มีผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพมากมายนะคะโดยเฉพาะของ LD Protein และล่าสุดนะคะทุ่มงบไม่อั้นฉลองยอดขายสุดปัง พร้อมเปิดตัวพรีเซนเตอร์สาวสวยสุดฮอตอย่างสาวชาล็อต ออสตินนะคะภายในงาน Lady LD Protein X Charlotte Exclusive Night นะคะอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ 21 เมษายนที่ผ่านมาณ Amber Meeting Room Impact Arena เมืองทองธานี โดยได้สองแม่ลูกคู่ซี้นะคะอย่างสาวแก้มบุ๋มแล้วก็คุณแม่ลี รวมด้วยผู้ประกาศข่าวป้ายแดงอย่างสาวเจนนี่รัชนกนะคะแล้วก็อิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 ให้เกียรติเข้าร่วมงานแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีภายในงานนี้ด้วยนั่นเองค่ะ
ก็งานวันนี้เป็นงานเซ็นสัญญานะคะพรีเซนเตอร์น้องใหม่ล่าสุดของ LD Protein น้องชาลอตนะคะ ก็ ประทับใจมากตั้งแต่ ทราบว่าน้องป่วยนะ แต่ว่าน้องเต็มที่มากค่ะวันนี้ แล้วก็น้องยิ้มตลอดงาน แล้วก็น้อง friendly มากเลยนะคะ ชอบเขาตรงที่ว่าไปดูประวัติเขามาเขาทำงานให้กับครอบครัวที่บ้านมาตั้งแต่ แบบตั้งแต่ก่อนเขามาประกวดมิสแกรนด์ใช่ไหมคะ แล้วมีคุณพ่อที่บ้าน แล้วเวลาเขามีเงิน จากการทำงานจากมิสแกรนด์เขาก็จะเอาเงินไปที่บ้านแล้วก็ไปซื้อของให้คุณพ่อคุณแม่ ซึ่งมันเป็นชีวิตของเราที่เราเคยผ่านมาก่อนหน้านี้หุ่นดีแล้วก็สวยเหมาะกับแบรนด์เลดี้ค่ะหุ่นดีสวยค่ะ จบเลยหุ่นดีสวยขยันทัศนคติดี ประทับใจมากต่อไปนี่ คือจะรับเป็นน้องสาวคนเล็กของครอบครัวเลยค่ะ แล้วก็สัญญาพรีเซนเตอร์ต่อไปนานๆค่ะ
ก็ดีใจค่ะ อย่างที่บอกไปคือแม่ตั๊กเป็นคนที่สวยเก่งขยัน ซึ่งเราเนี่ยชอบอยู่แล้วกับการแบบทำงานกับคนเก่ง
ขอบคุณค่ะ
เพราะเราเองก็อยากที่จะแบบเก่งในหลาย ๆ ด้านเหมือนกัน ซึ่งถ้าแบบมีได้ร่วมงานกับคนเก่งก็ทำให้เราเก่งขึ้นไปด้วย ก็ดีใจแล้วก็รู้สึกดีใจมาก ๆ ที่ได้ร่วมงานกับแม่ตั๊ก
ขอบคุณค่ะ
รู้สึกไงบ้างเขาอยากได้เราเป็นน้องสาวจะดูแลอย่างดี
ยินดีมากค่ะ คือติดตามแม่ตั๊กคือไลฟ์สดขายของเก่งมาก ซึ่งหนูต้องไปแบบสูบวิชาแม่มาบ้างแล้วอะไรเงี้ย คือเราเป็นคนที่ชอบกินจุกจิกหลายคนจะบอกว่าเอ้ยทำไมกินเยอะแต่แบบน้ำหนักยังดีอยู่อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นคือเราต้องมีแบบตัวช่วยที่ทำให้แบบว่าหุ่นเรายังคงสภาพเดิมอยู่ไม่ว่าจะแบบกาลเวลาผ่านไปนานแค่ไหนหุ่นเราก็ต้องดีอยู่ ซึ่งตัว LD Protein ก็คือเป็นแบบอีกหนึ่งตัวเลือกของเราในทุกๆวันเวลาทำงานเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้มีเทคนิคในการทานไม่ต้องทานตอนเช้าทานก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยของชาลอต
หนูจะทานเป็นตอนเช้าก่อนไปทำงานค่ะ เป็นช่วงเวลาที่หลาย ๆ คนจะแบบมองข้ามเรื่องอาหารเช้า แต่ตัวนี้คือสามารถที่จะแบบว่าทานก่อนไปทำงานแล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้เลย เพราะว่าหนึ่งคือเขาคุมหิวแล้วก็ทำให้เราไม่กินจุกจิกระหว่างวัน ก็เหมือนเป็นการแบบว่าคุมหุ่นไปในตัวด้วยค่ะ
โปรตีนตัวนี้เป็นโปรตีนจากพืชนะคะ ซึ่งก็ตอกย้ำยอดขายของเราตั้งแต่ปีแล้วที่ยอดขาย6,500,000 กล่อง ได้น้องชาล็อตมานะคะ ก็ยิ่งตอกย้ำในเรื่องของคุณภาพ เพราะว่าอย่างองค์กรมิสแกรนด์เองสินค้าถ้าไม่มีคุณภาพ แล้วก็สินค้าอย่างประวัติไม่ดี หรือว่าไม่เป็นที่น่าเชื่อถือพี่ณวัฒน์ก็คงไม่ยอมให้น้องมาเป็นพรีเซนเตอร์ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ การได้ร่วมงานกับมิสแกรนด์กับแบรนด์เลดี้ตั๊กก็เชื่อเลยว่าเป็นการตอกย้ำยอดขายยอดจำหน่ายจุดเด่นของสินค้าคือเป็นโปรตีนจากพืช ซึ่งอย่างที่น้องบอกเลยว่าโปรตีนตัวนี้ต่อให้เราไม่ออกกำลังกาย เราก็สามารถลดน้ำหนักได้ และลดน้ำหนักได้แบบไม่ทรมานนะคะ สามารถอิ่มได้ยาวนานตลอดทั้งวัน ตัวนี้สำหรับคนที่กลัวอ้วนนะทานโปรตีนไปแล้วจะอ้วนหรือเปล่าเป็นโปรตีนจากพืชไร้น้ำตาลไร้ไขมันนะ1ซองให้พลังงานแค่110 แคลผู้หญิงทุกคนก็อยากมีรูปร่างที่ดี ซึ่งอยากให้ LD โปรตีนนะคะ ที่น้องชาล็อตเป็นพรีเซนเตอร์ได้ตอบโจทย์หุ่นของทุกคนนะคะ
ให้ชาลอตฝากว่าจะ
ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้กับตัวแทนจำหน่ายคือมีเยอะมากๆ แล้วก็สามารถเชื่อถือได้เลยว่าคุณภาพเนี่ยดีจริงๆ
ใช่
เพราะว่าแม่ตั๊กการันตี confirm ตัวชาล็อตเองก็การันตี confirm ถ้าสนใจก็สามารถทักหาตัวแทนหรือว่าเพจบริษัทได้เลยค่ะ